คลิปนี้ก็จะ ฝากติดตามไก่หนุ่มสายมหานครนะคะ มีจำนวน รุ่นนี้สามตัว มี เยียสีไทยค่ะ เยียสีไทย มีเยียดำ มี เยียน้ำตาลค่ะ มหานครจ่ายลูกไม่มีผิดหวังนะคะ ตอนนี้เก็บไว้แค่สามตัว ไก่หนุ่มรุ่นนี้เก็บไว้แค่สามตัว ตัวนี้นะคะ เยียสีไทยชื่อทศกัณฐ์นะคะ เยียดำนั้นชื่อหนุมาน ส่วนเยียน้ำตาลนี้นะคะ ชื่อเจ้าพายงามค่ะ เจ้าพายงาม เจ้าทศกัณฐ์ แล้วก็ เจ้าหนุมานนะคะ สามตัวนะ ส่วนตัวเมียตัวนี้ก็คือ เป็นลูกเพาะที่เกิดมาด้วยกัน ค่อนข้างที่จะสวยมากเลยทีเดียว แล้วก็เทาตัวนู้นนะคะ เทาตัวนู้นก็คือ ลูกเพาะที่อยู่ในคอกเดียวกันนะคะ เป็นคู่เกิดที่เกิดออกมาพร้อมกัน คลิปนี้ฝากติดตามนะคะ ในช่วงยังวัยเยาว์วัยเด็กอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูฝีไม้ลายมือนะคะ ในช่วงที่เขาโตแล้วว่าจะเป็นยังไง แบ่งไปนะคะ พี่น้องแบ่งไป สี่ตัว เหลือเก็บไว้สามตัวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียนะคะ ก็พร้อมแบ่งนะคะ ใครสนใจท่านใดสนใจทักมาได้นะคะ ตัวเมียพร้อมแบ่งค่ะ ตัวเมียมหานครมีเยอะนะคะ ที่นี่จะมีมหานคร แสนกล ลอนนี่หยกคีรีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของแสน เอ่อ เป็นของลอนนี่หยกคีรีค่ะ ตัวนี้ลอนนี่หยกคีรี เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปของ โกเซมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราเคยบอกไปว่าจะมาทำคลิปของมหานคร ก็คือ เอ่อ เช็คผ่านแล้วนะคะ สามตัว ตอนนี้ขังสุ่มไว้ค่ะ ปล่อยไว้ ปล่อยออกมาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวทะเลาะกัน ก็คือจะเป็นหนุ่มๆน้อย หนุ่มๆน้อยวัยออดๆนะคะ ของมหานครมีสามตัวฝาก เอ่อ ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะ ให้ชมกันจนกว่าเขาจะออกชนได้นะคะ ยังหล่อค่ะ ยังหล่อ โครงสร้างดีเถาดีนะคะ จับดีสายมหานคร เป็นสายที่แข้งหนัก แข้งหนัก แข้งลึก แข้งคมนะคะ คือจะเปิดแผลหน้า เปิดแผลหน้า